เมื่อเราจะพูดถึงการยกพลขึ้นบกสำหรับทหารคนหนึ่งแล้วมันก็คือภารกิจที่สุดแสนจะอันตรายไม่เพียงแค่จะต้องพยายามขึ้นฝั่งให้ได้แต่เมื่อขึ้นไปแล้วก็ต้องหาทางจัดการกับป้อมปราการหรือลังปืนกลที่คอยยิงกดดันพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของทหารระเบิดชนิดหนึ่งจึงได้ถูกนำมาใช้เพื่อการกำจัดสิ่งกีดขวางให้พ้นทาง วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงครามเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอุปกรณ์ทำลายบังเกอร์ในภาพยนตร์เรื่อง Saving Private Ryan Bangalore torpedo Bangalore torpedo เป็นระเบิดชนิดหนึ่งที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายโดยสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร ในช่วงสงครามโลก Bangalore torpedo นั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการขจัดสิ่งกีดขวางเช่นบังเกอร์หรือลวดสนามซึ่งทำให้บางครั้งมันจึงมักจะถูกเรียกว่า Bangalore mine หรือบังเกอร์แต่ทหารโดยส่วนใหญ่มักจะเรียกกันง่ายๆว่าบังกาลอ จุดเริ่มต้นของบังกาลอเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ อาร์ แอล แมคคลินทอชวิศวกรหลวงผู้คิดค้นบังกาลอเกิดอุบัติเหตุทำให้เขาติดอยู่กับหน่วยทหารช่างและคนงานเหมืองของกองทัพอินเดียที่เมืองบังกาลอประเทศอินเดียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แมคคลินทอชได้คิดค้นวิธีการที่จะใช้งานระเบิดจากระยะไกลโดยไม่จำเป็นต้องให้ทหารช่างเข้ามาใกล้กับระเบิดในรัศมีสามเมตรซึ่งนั่นก็ได้กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของบังกาลอ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบังกาลอถูกนำมาใช้เป็นอาวุธหลักในฐานะอาวุธขจัดลวดหนามก่อนการโจมตีซึ่งบังกาลอนั้นสามารถใช้งานได้แม้ในขณะที่ถูกยิงกดดันอย่างหนักซึ่งทหารในสนามรบมักจะใช้งานมันจากตำแหน่งที่มีการป้องกันในสนามเพลาะ ในช่วงแรกบังกะลอถูกสร้างมาเป็นแบบมาตรฐานให้ประกอบด้วยท่อเกลียวยาว หนึ่งจุดห้า เมตรที่มีลักษณะคล้ายกันหากมองจากภายนอกแต่หนึ่งในนั้นจะมีอยู่หนึ่งท่อที่เป็นตัวจุดระเบิด ท่อแต่ละท่อจะถูกนำมาขันเข้าด้วยกันโดยใช้ปลอกต่อเพื่อสร้างท่อที่ยาวขึ้นตามความยาวที่ต้องการจากนั้นมันจะถูกผลักไปข้างหน้าจากตำแหน่งที่มีการป้องกันและจุดชนวนเพื่อเคลียร์พื้นที่กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรผ่านลวดหนามโดยในระหว่างยุทธการที่คลองเบลดในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ทหารช่างของอังกฤษได้ใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูจากที่ที่ต้องสู้รบจริง ต่อมาในสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกายังคงเป็นหนึ่งในชาติที่ยังคงใช้งานบังกะลอบ่อยที่สุดในการทำลายสิ่งกีดขวางซึ่งพวกเขาได้ทำการอัปเกรดมัน โดย เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง บังกาลอร์ของสหรัฐถูกบรรจุอยู่ในลังไม้ที่ภายในมีส่วนตอร์ปิโด สิบ อัน ปลอกสำหรับต่อท่อ สิบ อัน และปลอกจมูกอีก หนึ่ง อัน น้ำหนักต่อหนึ่งลังอยู่ที่ แปดสิบ กิโลกรัม ตอร์ปิโดแต่ละส่วนยาว หนึ่งจุดห้า เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร น้ำหนักแต่ละท่อหนักประมาณ ห้าจุดเก้า กิโลกรัม ปลายของตอร์ปิโดแต่ละด้านบรรจุประจุระเบิด ที เอ็น ที ขนาด หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตร ในขณะที่ส่วนกลางบรรจุส่วนผสมของแอมโมเนียมไนเตรต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ ที เอ็น ที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่าอาร์มาตอล โดยวัตถุระเบิดภายในจะมีน้ำหนักประมาณ สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม ซึ่งในปลายของตอร์ปิโดแต่ละด้านจะมีช่องใส่ blasting cap สำหรับการจุดระเบิด เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง บังกาลอร์ได้ถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันดีเดย์ซึ่งเป็นการยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยบังกาลอร์ถูกนำมาใช้ทำลายบังเกอร์ของเยอรมันตามแนวชายหาดรวมไปถึงสิ่งกีดขวาง หรือในพื้นที่ที่มีการยิงกดดันอย่างหนักจากข้าศึก อย่างไรก็ตาม แม้ว่าบังกาลอร์ของสหรัฐจะทำงานได้ดี แต่กลับกันบังกาลอร์ของอังกฤษกลับล้าสมัยเกินไปที่จะใช้งานในวันดีเดย์ซึ่งทำให้อังกฤษแทนที่บังกาลอร์ด้วยยานพาหนะกวาดล้างทุ่นระเบิด และรถหุ้มเกราะ Royal Engineer ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพสหรัฐและกองทัพเวียดนามเหนือยังคงมีการใช้งานบังกาลอร์ในช่วงระหว่างสงครามเวียดนาม รวมไปถึงในสงครามยมคิปปูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม Bangalore torpedo ถูกผลิตขึ้นจนถึงปี สองพันสิบเจ็ด โดย Mondial Defense System of Pool แห่งสหราชอาณาจักร โดยสำหรับกองทัพสหรัฐและสหราชอาณาจักร รุ่นปรับปรุงใหม่ของบังกาลอร์ถูกเรียกว่า Advanced Performance Bangalore Torpedo ซึ่งในรุ่นใหม่ๆของบังกาลอร์ตัวอย่างเช่นของ Alford Technology Bangalore Blade และ Chemlink Advanced Performance Bangalore Torpedo หรือ เอ พี บี ที บังกาลอร์ทั้งสองรุ่นนี้ได้ถูกพัฒนาในสหราชอาณาจักร ใบมีดของบังกาลอร์ทำมาจากอลูมิเนียมน้ำหนักเบา และถูกกำหนดค่าเป็นอาเรแบบกระสุนระเบิดเชิงเส้น ที่สามารถตัดสิ่งกีดขวางเช่นลวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการปรับปรุงดังกล่าวได้ถูกนำมาใช้กับบังกาลอร์เบลด ในการทดสอบระเบิดในรายการโทรทัศน์ Future Weapons ใบมีดของบังกาลอร์เบลดได้สร้างช่องว่างกว้างประมาณ ห้า เมตร ในลวดหนามคอนแชตินา และยังสร้างร่องลึกมากพอที่จะสามารถจุดชนวนระเบิดต่อต้านบุคคลในบริเวณใกล้เคียงได้ ซึ่งเมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับการออกแบบดั้งเดิม บังกาลอร์เบลดสามารถที่จะเคลียร์เส้นทางได้ลึกถึง สิบ เมตร ในขณะที่แบบเก่าทำได้เพียงแค่ สาม เมตรเท่านั้น ในส่วนของบังกะลอตัวถัดมาสำหรับ เอ พี บี ที มันมีคุณสมบัติในการตัดเหล็กชุบได้สูงถึง หก มิลลิเมตร และมันยังสามารถต่อกันได้มากถึง แปด ท่อ ซึ่งทำให้ เอ พี บี ที สามารถที่จะเอาชนะสิ่งกีดขวางที่มีความยาวสูงสุดได้มากถึง แปด เมตร แม้ว่าบังกะลอจะดูเป็นอุปกรณ์ในการเคลียร์เส้นทางที่ดี แต่ในปัจจุบันนี้ด้วยการพัฒนาของเทคโนโลยี สหรัฐอเมริกาเริ่มหันมาใช้งานระบบทำลายสิ่งกีดขวางต่อต้านบุคคล หรือ เอ พี โอ บี เอส เนื่องจากมันมีความสะดวกสบายในการใช้งาน รวมไปถึงประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุด คือมันสามารถเคลียร์เส้นทางได้ดีกว่าบังกะลอหลายเท่า อย่างไรก็ตาม เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบังกะลอยังคงเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้ในปัจจุบันนี้ ซึ่งในกองทัพสหรัฐเองก็ยังคงมีการฝึกอบรมในการใช้งานบังกะลออยู่เช่นเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยเลย จะได้ไม่พลาดความรู้ที่เรานำมาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Was on the, you know, the business end is, is no longer there. You can feel the shockwave, like once it hits you, it's just exhilarating. It was awesome.
Today's exercise validates that these engineers can perform at the squad level. Reporting for the one seventy-second Public Affairs Detachment, I'm Army Sergeant Barb Peck.